ถ้าเรายังคงมีเป้าหมาย หรืออุดมคติบางอย่าง ที่หลงเหลืออยู่ใน หัวใจของเรา ชีวิต ของเรานั้น อัตโนมัติเลย มันจะละเลยขณะนี้ คือความเป็นขณะนี้ การมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริงนั้น ไม่สามารถ ที่จะใช้ทฤษฎี หรือความจำได้ว่าอาจารย์บอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันแล้วมันจะเป็นปัจจุบัน เมื่อความคิดกำลังบอกว่าต้องอยู่กับปัจจุบัน ต้องอยู่กับปัจจุบันนั้นเป็นอนาคตแล้ว เป็นเป้าหมาย เป็นอุดมคติ และ มันมีระยะทางระหว่างเราในขณะนี้ที่ไม่มีคำพูดใดๆเลย หรือความเชื่อใดๆเลยครอบงำอยู่ กับความคิดอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นที่บอกเราว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบัน ระยะทางระหว่างนั้น การไปถึงที่นั่น นั่นคือเวลา และนั่นไม่ใช่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง คำว่าปฏิบัติธรรม เราสามารถที่จะ สรุปรวบยอด ง่ายๆได้เพียงแค่ว่า เรามีความสามารถที่จะเป็นอยู่ กับขณะนี้ อย่างเต็มเปี่ยม เต็มอิ่มกับมัน และสิ่งที่ถูกแจกแจงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสติสมาธิหรือปัญญา ศีล อะไรก็ตามที่ ถูกแจกแจงออกไป มันอยู่ในนี้ มันอยู่กับชีวิต ที่เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เรื่องการที่ ใครสักคนหนึ่ง อ่านฟัง รับคำสอนไป รับเนื้อหาที่ถูกแจกแจงออกจาก ชีวิตที่เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง ด้วยคำพูดต่างๆมากมาย กลายเป็นคุณสมบัติหลายอย่าง ที่เราได้ยินได้ฟัง และเราก็ มองว่าเห็นว่าหรือเห็นด้วยว่า เราจะต้องทำแบบนั้น การเอาสิ่งต่างๆที่ถูกแจกแจง ออกมาจากปัจจุบัน เอาไปทำให้พวกเราคิดดู การรับ สิ่งที่ถูกแจกแจงออกจากปัจจุบันนั้น แล้วเอาไปคิด ว่ามันคืออะไร แล้วเอาไปทำ นั่นคือมีอัตตาตัวหนึ่ง กำลังสร้างอุดมคติบางอย่างที่จะต้องไปถึง และอัตตาตัวนั้นก็มีระยะห่างระหว่างอุดมคติที่ไปถึงกับตัวมันเอง และนั่นคือการเวลา และเมื่อมีระยะทางและการเวลา จะต้องมีความทุกข์ กับผมบอกว่า ใช้ชีวิตอย่างเป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง ขณะนี้ ขณะที่ไม่มีอะไรครอบงำ ชีวิตนี้ ไม่หลงเหลือความเชื่อใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับถูกผิดดีชั่ว ไม่หลงเหลือไอเดียเกี่ยวกับว่า นี่เป็นสติไหมนี่เป็นสมาธิหรือยัง แล้วเราจะทำยังไงให้มีปัญญา ไม่มีสิ่งเหล่านี้และสิ่งอื่นๆที่เป็นเรื่องทำนองนี้หลงเหลืออยู่ในชีวิตจิตใจเลย และมีชีวิตที่เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง แล้วค้นพบด้วยตัวเองว่าสิ่งต่างๆที่ อัตตารับมาและอยากจะไปทำนั้น มันอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม เราชาวพุทธเรานักปฏิบัติธรรมเราไม่รู้ว่าเราเป็นผู้ถูกกดขี่ทาง ความมีปัญญามากขนาดไหน ใช่ไหมที่เรารู้สึกว่า เราไม่มีความสามารถจะรู้ความจริงด้วยตัวเองได้ ใช่ไหมว่าลึกๆเรารู้สึกแบบนั้น เราเคยได้ยินเรื่องของพระปัจเจกพุทธเจ้าว่ามีมากมาย มากกว่าพระพุทธเจ้า หลายเท่า พระปัจเจกพุทธเจ้าคือบุคคลที่ ตรัสรู้ความจริงด้วยตัวเอง แปลว่ามีบุคคลอย่างนั้นอยู่มากมาย แต่เราถูกกดขี่ทางปัญญาว่า ถ้าในยุคไหนที่มีพุทธศาสนาอยู่เนี่ยจะไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า เราชาวพุทธไม่มีอะไรที่จะทำได้นอกจากเชื่อ ว่าต้องเป็นแบบนั้นแหละ ผมไม่ได้บอกว่า สิ่งที่ถูกพูดมาให้เชื่อนั้นจริงหรือไม่จริง แต่ปัญหาที่ผมอยากจะพูดถึงคือ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เรา ได้ยินได้ฟังได้ถูกกล่อมเกลามา ทำให้เราขาดความมั่นใจ และทำลาย ศักยภาพของชีวิตนี้ ที่มีพลังงาน แห่งความอิสระนั้นอยู่เต็มเปี่ยม เท่าๆกันทุกคน แต่ด้วยความเชื่อ เราหลงเชื่อ มันจึงเป็นกลไกอัตโนมัติที่จะเกิดการกดขี่ทางปัญญาของชีวิตนี้ด้วยตัวเราเอง คนเราไม่กล้าพอที่จะมีชีวิตจริงๆ ไม่กล้าพอที่จะรู้จักตัวเอง ไม่กล้าพอที่จะ ตีแผ่ สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้ของตัวเองนี้ ว่ามันมีอะไรบ้าง เราแค่อยากจะทำให้ชีวิตนี้มันดีกว่านี้แค่นั้น เราไม่เคยจะตีแผ่มันออกมา เราไม่เคยกางมันออกมาอยู่บนโต๊ะว่ามีอะไรบ้าง เราคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้มันดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นชีวิตของนักปฏิบัติธรรมจึงไม่เคยเป็นจริงเลย แม้แต่วินาทีเดียว ความสามารถที่จะมีชีวิตที่แท้จริง คือความสามารถที่จะรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง คำว่ารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อจะดีกว่านี้ เป็นแค่การเป็นอยู่กับขณะนี้ และขณะที่เป็นอยู่กับขณะนี้อย่างสมบูรณ์ คือความสามารถที่จะรู้จัก ขณะนี้อย่างแท้จริง และชีวิตในการเกิดมานี้ คือการมีความสามารถที่จะอยู่กับขณะนี้อย่างแท้จริง โดยไม่มีความแบ่งแยก เต็มอิ่มกับขณะนี้ เต็มอิ่มกับการกิน เต็มอิ่มกับการนอน เต็มอิ่มกับการเห็น เต็มอิ่มกับความรับรสสัมผัส เต็มอิ่มในทุกอารมณ์ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น เต็มอิ่ม รับรู้ สัมผัส มันอย่างแผ่วเบา ดีจังเลย บางคนรู้สึกแบบนั้น เต็มอิ่มกับขณะนี้ สบาย เห็นไหมว่าเราแปลขณะนี้ เป็นสิ่งที่ดีอีกแล้ว เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น ความบีบคั้น ความดิ้นรน ความอยาก กิเลสบางอย่างเกิดขึ้น เต็มอิ่มกับมัน รับรู้ สัมผัสอย่างแผ่วเบา มันเหมือนไฟที่กำลังเผาเรา แต่เราอยู่กับมันด้วยความอบอุ่น ในขณะที่เราอยู่กับมันอย่างแท้จริง นั่นหมายความว่าไม่มีการหลีกหนี ไม่มีการตัดสินให้คุณค่า ไม่มีอคติต่อมัน เหลือแค่ความเป็นอยู่กับมันเท่านั้น นี่คือความสามารถ ของการมีชีวิต ที่เป็นการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นความเป็นปกติหรือผิดปกติ เป็นโพธิหรือกิเลส สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย คือแก่นของชีวิต และแก่นของชีวิตคือความเป็นอยู่กับสิ่งเหล่านั้น อย่างสมบูรณ์ที่สุด ความเป็นอยู่นี้ เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และมนุษย์เราเกิดมา เกิดมาในโลกที่มีแต่ความแบ่งแยก การตัดสินให้คุณค่า การเลือกข้าง การจะไปอยู่ในที่ที่ดี อุดมคติบางอย่างที่เป็นเป้าหมายที่ดี เป้าหมายสูงสุดในชีวิต เพราะนั้นเราอยู่ในโลกที่มี ความแบ่งแยก สูงสุด ในเรื่องของของคู่ ดีไม่ดี และเราลืม เราลืมว่าการเกิดมามีชีวิตนั้น เป็นแค่ความสามารถในการเป็นอยู่กับ ขณะนี้ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม อย่างสมบูรณ์ที่สุด เราไปหลงอยู่ในโลกแห่งการแบ่งแยก เราหลงอยู่ที่นั่นเราหลงอยู่ในนั้นแม้กระทั่งเราเข้ามาในศาสนา เราก็ยังหลงอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งที่มีชีวิตขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อเข้ามาใน แวดวงการปฏิบัติธรรม เราก็คิดว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรม ต้องทำนี่ ต้องทำนั่น ต้องเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งผมพูดหลายครั้งว่ามันเหมือนเราอยู่ในโลกเรียนหนังสือทำงานประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆ คือโครงสร้างเดียวกัน แค่เปลี่ยนกิจกรรมทำเฉยๆแค่นั้น เราไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมนั้น เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจกันอยู่ในทุกวันนี้ มันเป็นแค่ความสามารถในการเป็นอยู่กับขณะนี้อย่างสมบูรณ์ได้ไหมแค่นั้น และไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝึก เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้เลยทันที ถ้าเรานั่งเฉยๆ แล้วเป็นอยู่กับขณะนี้ได้เลยทันที นั่นแปลว่าไม่ต้องฝึกถูกไหม มันเป็นเรื่องแค่ เป็นได้เลย กับไม่เป็นแค่นั้น มันเป็นเรื่องของทันที ฉับพลัน เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ ถ้าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องของฉับพลัน ไม่ใช่เรื่องของทันที แต่อาศัยการฝึก การฝึกในเซนส์ของที่ เป็นเรื่องของ อุดมคติบางอย่างที่เราจะไปให้ถึง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว การฝึกเหล่านั้น คือระยะทาง ของอัตตากับเป้าหมาย และสร้างกาลเวลาขึ้น และทั้งหมดนั้นคือทุกข์ และนักปฏิบัติธรรมเราทำเรื่องแบบนั้นทั้งชีวิตที่เราเข้ามาปฏิบัติธรรม เราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราแค่หาทุกข์ใส่ตัวเฉยๆ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นคือฉับพลันขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องของการพัฒนาหรือการฝึกอะไร ผมเคยให้คนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยแล้วมีความทุกข์แล้วผมบอกว่าให้อยู่กับมันเฉยๆอดทน มีความคิดอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามอดทน อยู่กับมันเฉยๆ แล้วผมเห็นว่าเขาก็ทำได้ เขาไม่ต้องรู้จักคำว่าสติ สมาธิปัญญา แต่คนที่บ้านเขาอาจจะเริ่มมองว่าเขาแปลก ว่าเขาสามารถอยู่เฉยๆกับอารมณ์ต่างๆที่กำลังโดนปะทะเข้ามาได้ แล้วเหมือนเขาจะไม่สนใจใครเลย ที่กำลังอาจจะว่าเขาอยู่วิจารณ์เขาอยู่หรืออะไรก็ตามที เขาแค่อยู่กับตัวเอง แล้วเมื่อผมบอกแบบนี้เราอาจจะคิดว่าอ๋อถ้าเราอยู่กับตัวเองได้แล้วมันก็จะมีสติใช่ไหมมีสมาธิมีปัญญาแล้วเดี๋ยวเราจะตึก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 คิดไปเรื่อย สิ่งที่เราต้องรู้ไม่ใช่คำตอบที่ผมจะให้ แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าอัตตากำลังทำงานแบบนี้ รับรู้ อยู่กับ การแสดงขึ้นมาของอัตตานั้น เมื่ออัตตาคิดแบบนั้นมันให้อารมณ์ความรู้สึกยังไงบ้าง มันให้ความหวัง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หลอกล่อเรายังไงบ้าง เห็นการทำงานของมันอยู่กับมัน แต่สิ่งที่นักปฏิบัติธรรมเราต้องการคือใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นต่อมันจะเป็นอย่างนี้อีก แล้วเดี๋ยวเราจะเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม แล้วมีคนตอบเราว่าใช่เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปเรื่อยเราจะเป็นโสดาบันก่อนนะเราจะเป็นสกิทาคามีเราจะเป็นอนาคามีเราจะเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ที่ผมบอก เมื่อมีผู้รับบริการก็จะมีผู้ให้บริการ พาเราหลงไปในอย่างที่เราอยากที่เราชอบ หลังจากนั้นความศรัทธาก็จะเกิดขึ้น ใช่แล้วบุคคลคนนี้แหละที่จะพาเราเป็นพระอรหันต์ ปัจจุบันเราหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมคือ การที่คนคนหนึ่ง มีความสามารถ ที่จะรับรู้ และเต็มอิ่ม กับขณะนี้ อย่างสมบูรณ์ คือการที่คนคนหนึ่งมีความสามารถนั้น ในตลอดช่วงชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมอยากให้เราไปลองพิจารณาดูอย่างลึกซึ้งว่า เราไม่เคยสามารถจะมีชีวิตที่เป็นปัจจุบันได้เลยอย่างสมบูรณ์ เราแค่รับรู้อะไรบางอย่างผิวเผินนิดหน่อยแล้วเราก็ถูกความคิดลากไป คิดอย่างอื่นหรือคิดเรื่องของสิ่งนี้ที่กำลังเกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้รับรู้ไม่ได้สัมผัสมันอย่างเต็มอิ่มเต็มเปี่ยม เต็มหัวใจ มันเหมือนกับว่า ถ้าไทยเราลองคิดว่าเรารักใครสักคนหนึ่ง เรามีลูกก็ได้เรารักลูกของเรา เราอยากรู้จักทุกส่วนทุกอนูของลูกของเราเราอยากจะสัมผัสโอบกอดด้วยความแผ่วเบาและอ่อนโยน เราอยากลึกซึ้งกับทุกความเจ็บปวดของลูกของเราเมื่อเวลาไม่สบาย นั่นคือความรักที่เรามีให้ต่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรารักมาก และเช่นกันคือ เราทุกคนแท้จริงมีความรักชีวิตนี้มาก แต่เราไม่เคยทำเหมือนมันเป็นลูกของเรา เราไม่อยากรู้จักมันด้วยซ้ำ อะไรที่ไม่ดีเราจะปิดมันเอาไว้ เราจะคิด เรียกว่าคิดแถไปทางอื่น เพื่อจะ ไม่อยากจะ รู้จักตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองนั้นเลวร้ายขนาดไหน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความสามารถที่จะเป็นอยู่กับขณะนี้อย่างสมบูรณ์ เราจะมีความสามารถที่จะรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ และการที่คนเรามีความสามารถที่จะรู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้ นั่นคือคนคนนั้นมีความสามารถที่จะมีชีวิตที่เป็นการปฏิบัติธรรม คนคนนั้นมีความสามารถ ที่จะแจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ เพราะนั้น เปลือยเปล่าล่อนจ้อน กางทุกอย่างออกมา แผ่มันออกมา วางบนโต๊ะ แล้วรู้จักมันทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะเลวก็ตาม ที่ร่างกายยังมีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งส่วนสะอาดส่วนสกปรก เรายังเข้าใจมันได้ว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วของในจิตใจมันจะมีอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอะไรไป รู้จักความเป็นธรรมดาของมันว่ามันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่มัวแต่ทำให้มันดี สิ่งที่เราพยายามทำทั้งหมดให้มันดีเป็นดีที่ตรงข้ามกับไม่ดี เหมือนพยายามปฏิบัติธรรมที่ตรงข้ามกับอาธรรม ชีวิตเราเป็นแค่ของคู่เป็นแค่การเลือกข้าง เราไม่รู้จักคำว่าดีคืออะไร คำว่าดีที่แท้จริงคือหัวใจที่ไม่มีความแบ่งแยกเลย เป็นปัจจุบันอย่างแท้จริง ถ้าเราอยากใช้คำว่าดีดีอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ดีแบบที่เราคิด ที่ตรงข้ามกับชั่ว